สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนบทที่ 2 กันนะคะ บทที่ 2 ในหนังสือของเรา ก็คือเรื่องเดือนนั่นเองนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือรอได้เลย ในภาษาจีนนะคะ บทที่ 2 เราอ่านออกเสียงว่า第二课第二课เดือนในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า月份月份พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 5 นะคะ เตรียมดินสอจดคำอ่านนะคะ และก็อ่านออกเสียงตามคลิปได้เลยค่ะ
一月一月มกราคม二月二月กุมภาพันธ์三月三月มีนาคม四月四月เมษายน五月五月พฤษภาคม六月六月มิถุนายน七月七月กรกฎาคม八月八月สิงหาคม九月九月กันยายน十月十月ตุลาคม11月11月พฤศจิกายน 十二月十二月ธันวาคม这个月这个月เดือนนี้上个月上个月เดือนที่แล้ว下个月下个月เดือนหน้า月初月初ต้นเดือน月底月底ปลายเดือน三个月三个月3เดือน八个月八个月8เดือน
หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้อ่านออกเสียง แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองดูตอนแรกเขาบอกว่า จงบอกความหมายของคำต่อไปนี้ นักเรียนดูคำแรกคำว่าเออเย่เออเย่นักเรียนคิดว่าคำนี้แปลว่าอะไรคะ เขียนความหมายของคำไปเลย แล้วคำต่อไปค่ะ คำที่สองอู่เย่ข้อ3ชีเย่ข้อ4ปาเย่และข้อ5十一月นะคะ เขียนคำตอบลงไปเลยในสมุดของนักเรียนนะคะ ต่อไปอีกแถบหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเติมพินอินลงไปในคำที่กำหนดมาให้ เช่นเดือนมกราเนอะเดือนมกราในภาษาจีนออกเสียงว่าอะไร นักเรียนก็เขียนพินอินลงไปค่ะ ทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดวิดีโอต่อไป เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 7 โดยเขียนพินอินของเดือนทั้ง 12 เนี่ยลงไปในลูกโป่ง แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เซียเซียค่ะ 再见。